สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านบริการเกม Roblox map ต่างๆ ต้องนี่เลย Nemo Shop มี map มากมายให้เลือกซื้อ ไม่ว่าจะเป็น Anime Ranger X Anime Vanguard Arise Cover Blox Fruits รวดเร็ว สะดวก ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์และมีสินค้าแบบอื่นอีกเพียบ หากสนใจกดลิงก์ใต้ description ได้เลย โอเคผมก็หลังจากที่เกมอัปเดต เจ็ดจุดศูนย์ เนี่ยผมหรือ Gilgamesh นั่นเองก็ผมได้ไปทำการนั่งฟาร์มจนได้ตัวเขามาแล้วเนี่ยผมสำหรับ Gilgamesh ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้หรือว่าเพิ่งได้เหมือนผมก็ได้นะครับแต่หลายคนที่คนที่ดวงดีหน่อยเนี่ยก็อาจจะได้กันไปตั้งแต่เกมเปิดตั้งแต่เพิ่งอัปเดตแล้วเนี่ยผมก็ ค่อนข้างที่จะดวงซวยอยู่เหมือนกันนะครับผมทำคลิปสอนจัดทีมสูตรวิธีการลงให้มันลงไวๆไปแล้วก็สามารถไปหาดูกันได้นะครับผมในหน้าช่องนะครับสำหรับวิธีการลงไวๆนั่นเองนะโอเคก็วันนี้เดี๋ยวเรามาลองดู skill ไปพร้อมๆกันแล้วเรามาปั้นตัว Gilgamesh ให้สุดไปเลยแล้วกันนะครับว่ามันจะเก่งขนาดไหนแล้วมันจะมาแทนเอโตได้ไหมนะครับผมสำหรับความเก่งนะแย่งแท่นอันดับหนึ่งของเกมได้หรือเปล่านั่นเองนะครับแต่ผมสังเกตอย่างแรกเลยนะครับผมสำหรับตัว Gilgamesh ดูระยะของเขาสิครับ เก้าจุดห้า มันโคตรน้อยเลยนะซึ่งผมก็ไม่รู้นะว่าพอเราปั้นสุดแล้วเนี่ยระยะเขาจะไปขนาดไหนนะครับเพราะว่าผมแอบส่อง skill passive อะไรต่างๆคร่าวๆมาแล้วบอกเลยว่าโคตรโกงนะครับผมแต่ผมมาดูที่ตอนผมอ่านเนี่ยผมก็คิดว่าเอ้ยตัวมันโกงขนาดนี้แล้ว ใครมันจะมาเทียบกับมันติดวะแต่ผมก็ลองมาดูเนี่ยแล้วผมก็ลองมาดูนะครับว่าเออ stat มันเป็นยังไงบ้างและผมสังเกตเห็นตรงระยะของเขานะครับ เก้าจุดห้า และ speed ของเขาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง เท่านั้นก็คือเขาตัวเขาเนี่ยน่าจะเป็นแบบอารมณ์เหมือนบอส map อะเดินช้ามากนะครับแต่แล้วก็ระยะเนี่ยน้อยมากๆนะครับผมก็ไม่รู้ว่าอ่า เอ วี ของเขาเนี่ยเป็นยังไงด้วยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่ passive ของเขากันก่อนเลยแล้วกันนะครับว่าเจ้าตัวนี้มันเก่งยังไงนะครับและมันจะมาแทนที่เอโตได้ขนาดนั้นเลยไหมนะครับผมโอเคอยาก AFK ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแต่ก็ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงผมขอเสนอ วี เอส Phone บริการ cloud phone ที่ถูกที่สุดในไทยนะตอนนี้หลายคนอยากเทพไวอยาก AFK แต่เจอปัญหาไม่มีมือถือแรงๆเปิดไม่สามารถเปิดข้ามคืนได้ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปหากคุณใช้ วี เอส Phone วี เอส Phone เป็นแอปจำลองมือถือระบบคลาวด์ที่สามารถ run ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและที่สมัครใหม่เนี่ยมีทดลองใช้ฟรีถึง สอง ชั่วโมงเลยนะซึ่งแพ็คที่ผมแนะนำเลยก็คือ เอ็ม วี ไอ พี แพ็คที่แรงที่สุดโดยราคาต่อ เจ็ด วันเนี่ยร้อยกว่าบาทเท่านั้นบอกเลยว่าแพ็คนี้เนี่ยไม่มีปัญหาเกมหลุดอย่างแน่นอนนะครับแต่ถ้าใครที่งบไม่ถึงเนี่ยผมก็แนะนำเป็นแพ็ค เอส วี ไอ พี ขึ้นไปนั่นเองนะครับเพราะปัญหาเนี่ยจะน้อยมากๆและซื้อเป็นเดือนเนี่ยตกวันละ หก บาทเท่านั้นหากใครสนใจตอนนี้มีโปรโมชั่นลดราคาอยู่สามารถกดเข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลย skill แรกนะผม Gate Open เนี่ยครับก็คือเหมือนการเปิด gate นั่นเองซึ่งทุก ยี่สิบห้า วิเนี่ยผมเจ้าตัว Gilgamesh เนี่ยจะทำการเปิด gate หนึ่งอันนะครับซึ่งแต่ละ gate เนี่ยก็จะมีให้ผลเอฟเฟกต์แตกต่างกันไปนะครับสำหรับ gate ที่หนึ่งเนี่ยพอเปิดแล้วเนี่ยผมจะทำให้ศัตรูทุกตัวใน map นะครับย้ำว่าใน map นะติดเลือดไหลนะครับทำ damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของตัวละคร Gilgamesh ทุกวินาทีโอ้โหแค่ gate แรกแม่งก็ดูโกงชิบหายแล้วนะครับโอเคมาที่ gate ที่สองนะครับผม apply chain to all enemy ซึ่ง chain เนี่ยก็คือ stun any unit in range เป็นเวลา หก วินาที และ slow them by แปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือทำให้ตัวอ่าศัตรูเนี่ย slow ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ ทุกตัวด้วยนะครับผม to all enemy และ buff damage กับ ability damage สอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ และยังได้ อ๋อ แต่มันจะทำให้ตีช้าลงนี่ บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ increase เอส พี เอ เนี่ยผมก็ทำให้อ่ามันตีช้าลงด้วยนะครับ แต่ว่า ability damage เนี่ย บวก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โห โหดมาก แค่นี้ก็โหดเหมือนกันนะครับ อ่า ต่อมานะครับ เกรดที่ สาม ลดระยะ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ อ้าว เริ่มมีแบบ debuff แล้ว แต่ว่าศัตรูที่อยู่ในระยะเนี่ยจะรับ damage เพิ่มขึ้น หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ โอเค ก็ถือว่าแลกๆกันกับระยะนะครับ เออ แล้วระยะมัน เก้าจุดห้า เอง แล้วถ้าเกิดว่าลบ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ อีกมันจะขนาดไหนวะเนี่ย มันก็แบบตีแค่ระยะแบบ ตัวเดียว สอง ตัวประมาณนี้ไหมสำหรับเกรดที่สี่เนี่ยผมหลบทุกการโจมตีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ และเคาน์เตอร์ <laughs> ด้วย ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ damage หลังจากการหลบ อ๋อ ซึ่งตัว Gilgamesh เนี่ยจะไม่สามารถโจมตีได้ ถ้าเกิดไม่ถูกโจมตีก่อนนั่นเองเนี่ยผมก็คือศัตรูเนี่ยจะต้องตีเราก่อน ตีเราปุ๊บ เราหลบปั๊บ เราสวนด้วย ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ damage โอ้โห อันนี้ก็โกงอยู่ดีไหมเออ เพราะยังไงศัตรูมันก็ตีมาที่เราอยู่แล้วเนี่ยครับผม และระยะเขาเนี่ยคือยืนเป็นแบบเป็นบอส map อยู่หน้าประตูบ้านเขาอยู่แล้วนะครับ ต่อไปเกรดที่ ห้า เพิ่ม ability damage สามร้อยสามสิบสามเปอร์เซ็นต์ และ เปลี่ยน เอ โอ อี เป็น Full เอ โอ อี โอ้โห มันเพิ่ม damage อะไรขนาดนั้นอะที่อ่านมานี่คือมีแต่เพิ่ม damage เพิ่ม damage อย่างเดียวเลยนะครับ ต่อไปเกรดที่ หก ทุกการโจมตีจะติดสถานะ Stagger ซึ่ง Stagger เนี่ยมันก็จะทำการ stun ศัตรูทุกๆ สอง วิเป็นเวลา ศูนย์จุดห้า วินั่นเอง โอ้โห โกงเหลือเกินนะครับ ต่อไปเกรดที่ เจ็ดอ่ะแต่ก็ต้องเข้าใจด้วยนะว่าทุกๆประตูเนี่ยมันเปิดทุกๆ ยี่สิบห้า วิ แล้วเกมส่วนใหญ่ที่เราเล่นกันเนี่ยมันน้อยกว่าบางทีน้อยกว่า ยี่สิบห้า วิหรือแบบมากกว่า ยี่สิบห้า วิแค่นิดเดียวเท่านั้นนะครับ เพราะแบบส่วนใหญ่เราเนี่ยน่าจะได้เปิดแค่เกรดหนึ่งเท่านั้นนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็คิดว่าน่าจะเป็นแบบเอาไว้ลง Infinite เอาไว้ลงไอ้นั่นอะ dungeon นะครับแน่นอนนะครับเอาไว้ลง dungeon อย่างแน่นอนตัวนี้อ่ะเกรดที่ เจ็ด ทุกการโจมตีปกติเนี่ยจะมีการหมุนเวียนเป็นติดไฟ ติด slow ติด stun แล้วก็ติดบาดเจ็บ ซึ่งทำให้เพิ่ม damage อีก สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห มีเดี๋ยวเพิ่ม damage เพิ่ม damage อ่ะมาต่อไปเกรดที่ แปดนะครับ เปิดทุกเกรดรวมถึงเกรดที่สี่นะครับ และ passive เนี่ย อ่า ก็คือ passive เนี่ยมันจะมี cooldown แปดสิบ วิ หลังจากเปิดประตูที่ แปด นั่นเองนะครับผม อ่า โอเค อ๋อ คือโอเค ผมพอเข้าใจ passive ของเขาแล้ว เวลา gate open เนี่ยทุก ยี่สิบห้า วิแล้วค่อยเปิดไปทีละประตู gate หนึ่งปุ๊บ ไปต่อ gate ที่ สอง พอไปถึง gate ที่ สอง แล้วเนี่ย gate หนึ่งเนี่ยจะปิดนั่นเองนะครับ แปลว่ามันสามารถ run skill ได้แค่ หนึ่ง gate นะครับต่อขั้นนั่นเอง แล้วพอมาถึง gate ที่ แปด เนี่ยมันก็จะ run ทุก gate นั่นเอง อ่ะโอเค ผมพอเข้าใจแล้ว น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับที่ผมเข้าใจนะ ซึ่งสามารถแย้งได้นะครับสำหรับใครที่ อ่า เห็นต่างนะครับผมหรือว่าจริง ๆ แล้วผมอาจจะเข้าใจผิดอะไรอย่างนี้ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ ต่อไปอินุมะอิลิททุกค่า ability จะเพิ่ม damage ability ต่อไป สองพันเปอร์เซ็นต์ โอ้โห อันนี้โคตรโกงนะครับผม ถ้าเกิดว่าเราสามารถทำ ability เขาให้ได้แบบ หนึ่งวิเงี้ย ตีไป ห้า ability ปุ๊บเพิ่ม สองพัน damage เหมือนกด skill กดอะแต่มันไม่ใช่ skill กดอะโอ้โห โคตรโกงนะครับ ต่อไป My Ally เพิ่ม damage สี่สิบห้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ลดความเร็วการโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มระยะการโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้ทุกตัวที่เป็น Holy Grail Unit อ่า จะ buff พวกตัวละครเพื่อนร่วมทีมที่เป็นแบบ จากเรื่อง Fate นั่นเองนะครับผม อ่ะโอเค ก็พอเข้าใจได้นะครับ ต่อไปนะครับ My World หลังจากอ่าประตูที่ แปด เปิดใช่ไหม จะทำการทำลายสุ่มทำลาย unit ที่อยู่ใน map อ่าโอเค ก็สุ่มแบบสุ่มลบทิ้งอะไรอย่างงี้ไหม หลังจากสาม unit ที่โดนทำลาย Increase this unit spawn cap by หนึ่ง ก็คือ Gilgamesh จะสามารถปล่อยได้ สอง ตัว หลังจากที่ตัวโดนทำลายไป สาม ตัวแล้วนะครับ คิดว่าน่าจะเพื่อนร่วมทีมไหมตัวที่โดนทำลายนะครับ โอ้โห แค่นี้ก็ <laughs> โคตรจะ meta อ่ะเดี๋ยวเรามาปั้นกันหน่อยดีกว่านะครับอ่ะทุกคนก็สามารถปั้นตามผมได้เลยนะอ่ะอย่างแรกเนี่ยเดี๋ยวเรามาสุ่ม reroll ให้เขาก่อนละกันนะครับสำหรับโซวาเอ็นนะครับตัวนี้ยังไงก็โซวาเอ็นนะครับผม โอเค เรียบร้อยนะครับผมโซวาเอ็นต่อไปก็ Stat Potential นะครับบอกเลยว่าผมปั้นสุดแบบสุดจริงๆนะครับเฮ้ยผมก็ตอนนี้ทุก stat โอบวกเป็นที่เรียบร้อยต่อไป Limit Break โอ้ยนี่แหละนี่แหละ เพิ่มระยะด้วยนะครับสิ่งที่ Gilgamesh ขาดหายไปโอเค เดี๋ยวเรามาต่อที่ปรับเป็น hyper นะครับผมเพราะว่าตัวมันจะได้ถูกๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองใส่เอ้ยเดี๋ยว ใส่ เอ็กซ์ พี ให้เขาก่อนเรียบร้อยเลเวลร้อยแล้ว แล้วก็ใส่เกียร์นะครับ เกียร์ใส่ตามผมได้เลยครับ เกียร์ที่ผมใส่เนี่ยคือสุดยอดเกียร์แห่งยุคนะครับนี่ใส่ Black Cloak อ่าดึงมาจากตัวอะไรดีวะบอยแมทโอเค แล้วก็อันนี้ต้องผมนะครับผมผมเท่านั้นนะครับ อันนี้โคตรดีนะครับดีมากๆ ขออนุญาตดึงมาจาก Primal Fusion แล้วกัน แล้วก็ soul เนี่ยเอาเป็น Soul Pure Agony เรียบร้อยนะครับผมนี่ ability cooldown หนึ่งจุดสี่ วิ โอ้โห นี่นะครับผมผมจะสามารถใช้ skill รัวๆเนี่ยครับผมทำให้ ability อันที่ ห้า ของเขาเนี่ยตีแบบโป๊กป้าโป้งป้างแน่นอนนะครับ อ่าโอเค เราเอามาแทนตัวอะไรดีวะเนี่ย คิดว่าน่าจะเอามาแทน Primal Vision ตัวนี้แหละอ่ะแทนก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าจะทำให้การเล่นเนี่ยไวขึ้นหรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวเรามาดู stat เขาหน่อยดีกว่านะครับ stat สุดท้ายแล้วที่ผมปั้นสุดแล้ว โอ้โห damage ห้าแสนแปดตีหนึ่งวิ เลือดอยู่ที่แสนหกระยะอยู่ที่ สิบสองจุดแปด ก็ขึ้นมันไม่เยอะมากแต่ก็พอได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูที่ ability damage โอ้โหหกล้าน แค่วางนะครับหกล้าน ability cooldown อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ วิ ability accuracy อยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์โอเค วันนี้เราวางได้ตัวเดียวอยู่แล้วนะครับ อ่ะ ลองไปดูกันนะครับว่ามันทำให้เราลงด่านได้ไวยิ่งขึ้นไหมนะครับ แต่คิดว่าอาจจะไม่ไวขึ้นเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเจ้าตัวนี้เป็นตัวที่เก่งช้านะครับผม เพราะว่ามันต้องมานั่งเปิด passive เปิดอะไรก่อนนะครับ อืม น่าจะประมาณนั้นนะ แล้วก็ระยะเนี่ยน้อยด้วย คิดว่าถ้าเกิดว่ามาลงด่านแบบเกมไวจริงๆก็ไม่น่าจะเหมาะนะครับ เดี๋ยวผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้า Gilgamesh จะโหดขนาดไหนนะครับ โอ้ดูดิ <laughs> เดินเป็นเต่าเลย เอ้าเปิดเกรดเจ็ดแล้วเดี๋ยวเลยนะอ๋อคือมันสุ่มเปิดเกรดเหรอโอ้ในระยะก็เอ้ยทำไมพอเข้ามาในเกมจริงระยะมัน สี่สิบสามจุดสอง อ๋อจะได้ buff จากกีฟีดครับผมโอเค ทำไม เอ แอล อี มันเบี้ยวอย่างงี้วะเนี่ย อ่ะโอเคช่างมันแล้วกัน ก็เดี๋ยวรอดูนะว่าเราจะสามารถจบเกมได้ไวยิ่งขึ้นไหม โอ้ระยะอยู่ที่ หกสิบเก้าจุดสอง โอเคนี่ครับถ้าเกิดว่าเรา โอ้แปดสิบละอ่าพอเข้าใจแล้วนะผมก็คือเจ้าตัวกีฟีดกับโอเมก้าเชลอนเนี่ยมันเป็นตัวที่ buff อยู่แล้วเออถ้าเกิดว่า สี่สิบหก วิจริงมันช้ากว่าเดิมนะเนี่ย ก็ถ้าเกิดว่าเอามาลงอย่างนี้ผมว่าก็น่าจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับแต่คือถ้าเกิดว่าเอาไปลง dungeon เนี่ยโอ้โหยังไงก็บอส บอส map อย่างแน่นอนนะครับประมาณนี้ครับผมสำหรับ Gilgamesh เนี่ยครับอืมโอเคก็ถือว่า จริงผมมองว่ามันเก่งนะครับและเก่งที่สุดในเกมด้วยแต่ว่า มันไม่เหมาะกับด่านอย่างนี้ครับผมอืมนะครับ แต่พอมีโอเมก้าเชลลอนกับแบบ กีฟีดมา buff ระยะให้เขาหน่อยก็เออก็ดีนะครับโอ้โหดูดิระยะโคตรกว้าง และตายแล้ว เออส่วนตัวผมว่าเอโตะแล้วยังเก่งกว่าอยู่ดีนะ เออส่วนตัวผมว่าเอโตะมันเล่นง่ายกว่าอยู่ดีครับ Gilgamesh ไม่เหมาะกับแบบ เกมอย่างนี้นะครับผมจริงนะครับเรียบร้อยนะครับผมสี่สิบหกวินะครับเห็นไหมถ้าเกิดว่าผมเอาลิงแดงมาเนี่ยมันจบไวกว่านี้นะโอเคผมก็ผมขอสรุปไว้นะตรงนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Gilgamesh ใหม่เนี่ยผมว่ามันไม่ได้ meta ที่แบบถึงขั้นมาแซงเอโตะนะแต่คือมันก็คือ meta ในเกม Infinite หรือว่าใน dungeon อย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นตัวที่ อ่าเก่ง ต้องยืนนานๆถึงจะเก่งนะครับผมประมาณนั้นนะครับสำหรับ Gilgamesh นะครับส่วนเอโตะเนี่ยมันจะยืนตอนไหนมันก็เก่งนะครับประมาณนั้นและมันเล่นง่ายกว่าเยอะนะครับสำหรับเอโตะนะ แต่ก็โดยรวมแล้วเนี่ย Gilgamesh ยังไงก็ meta อยู่ดีนะครับประมาณนั้นโอเคก็ใครที่ชอบกดไลค์กด subscribe กันด้วยแล้วกันนะครับสามารถคอม ใครสงสัยแล้วสามารถคอมเมนต์ถามมาได้เลยนะก็ถ้าผมพูดอะไรผิดพลาดไปก็สามารถคอมเมนต์แย้งมาได้เลยนะครับผมว่าเอ้ยพี่จริงๆแล้ว Gilgamesh มันเก่งอย่างนี้นะมันเก่งอย่างนั้นนะอะไรเนี้ยก็บอกมาได้เลยนะครับผมผมพร้อมที่จะรับฟังทุกความเห็นอย่างแน่นอนนะโอเคแล้วก็ตอนนี้นะครับ Discord เรามี community นะครับผมสามารถมาหาเพื่อนเล่นหาเพื่อนคุยได้และตอนนี้เนี่ยมีกิจกรรม แจก วี เอส Phone นะครับบริการ cloud phone ยี่สิบสี่ชั่วโมงเอาไว้ AFK เนี่ยชิวๆเนี่ยครับผมฟรีอยู่นะสามารถเข้าไปดูใน Discord ได้เลยนะครับอยู่ในห้องแจก วี เอส Phone นะโอเคครับผมแล้วก็สุดท้ายดูเสื้อผมครับผมอันนี้เป็นเสื้อคอลเลคชันใหม่นะครับผมสำหรับช่องเรานั่นเองเนี่ยผมเป็นเสื้อที่ แฟชั่นอย่างนี้เลยเนี่ยผมสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะแค่เราเปลี่ยน skin tone ตัวละครนั่นเองนะครับแล้วก็สามารถเปลี่ยนแยกเสื้อหรือกางเกงได้ด้วยนะครับแค่ปรับสีตัวส่วนบนเป็นสีแดงตัวส่วนล่างเป็นสีดำก็จะได้เท่ๆอย่างนี้เลยเนี่ยผมประมาณนั้นโอเคก็ไม่มีอะไรแล้วผมไว้เจอกันบ๊ายบาย มามาท่อนเด็ด <coughs>
Feel และเรากระทบที่ริมหาดมือกระจิบลิ้นและตอนกระทบที่ริมปากทำให้ฉันนั้นคิดว่าความรู้สึกนี้จริงเปล่าใช่ไหมจริงสัตว์เดี๋ยวสักพักก็พิงหลับและตอนนี้พวกเอทำงานไม่ค่อยว่างนิด